คาราบาวกับกสิกรนะตั้งบริษัทการเงินปล่อยกู้รายย่อย นะแต่ว่าอันนี้ยังไม่แน่ใจว่า process หรือว่า product เขาจะเป็นยังไงหรือว่าเรียกว่า criteria เขาจะเป็นยังไงนะแต่ว่าเอาเป็นว่าเขาเนี่ยจับมือกันเรียบร้อยนะครับระหว่างกสิกรกับคาราบาวชื่อบริษัทชื่อตัวย่อเขานะ K-Bao K-Bao นะใครเห็นจะได้ไม่งงนะ K ตัวสีเขียวนะแล้วก็บาวนี่ BAO นะสีแดงนะ K-Bao นะครับ ก็คาราบาวแดงเนี่ยนะครับกับ K-Bank เนี่ยกสิกรเนี่ยนะครับก็ร่วมมือกันนะครับ ผนึกกำลังกันนะครับดันร้านถูกดีแตะ 30,000 สาขาปี 67 พร้อมลุยสินเชื่อรายย่อยปี 67 นู่นน่ะนะกว่าจะเริ่มปล่อยกู้นะปี 67 นะฮะอีกหลายปีอีกปีกว่าๆนะครับข้อมูลนี้ผมเอามาจากกรุงเทพธุรกิจนะฮะ bangkokbusinessnews.com นะครับ ในข่าวเขาก็บอกว่า2ยักษ์ใหญ่ผนึกกำลังนะฮะเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนนะฮะกสิกรไทยอัดฉีด 15,000 ล้านหนุนบริษัทในกลุ่มธุรกิจคาราบาวเร่งเครื่องพัฒนาร้านค้าปลีกสะดวกซื้อชุมชนสมัยใหม่ถูกดีมีมาตรฐานปักหมุดครบ 10,000 สาขาสิ้นปี 65 ต่อยอดรุกสินเชื่อสร้างระบบนิเวศการเงินผงาด Point of Everything นะครับ นะก็บอกว่าเขาบอกว่าตอนนี้เป็นความกระเพื่อมครั้งใหญ่ นะเมื่อสองยักษ์แห่งวงการนะครับผนึกกำลังกันนะครับ เป็นร้านสะดวกซื้อชุมชนสมัยใหม่ภายใต้ชื่อร้านถูกดีมีมาตรฐาน นะคือความฝันอันยิ่งใหญ่ของเจ้าพ่อคาราบาวแดงคือคุณเสถียร เศรษฐสิทธิ์นะฮะที่เดินหน้าสานภารกิจนี้อย่างจริงจังต่อเนื่องมากว่า2ปีวันนี้ก้าวไปอีกขั้นจากพันธมิตรคนสำคัญคือ K-Bank เข้ามาเสริมพลังทุนที่จะเป็นแรงส่งโครงการเพื่อชาติ ติดปีกทะยานสู่เป้าหมายนะครับ โมเดลนี้นะครับเขาบอกว่า จะเป็นร้านสะดวกซื้อชุมชนสมัยใหม่นะครับ คือเขาจะสร้างเสริมคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนนะครับแล้วก็แบ่งปันผลประโยชน์ให้กับทุกฝ่ายแนวคิดคือกินแบ่งไม่กินรวบ โดยถือเป็นร้านสะดวกซื้อชุมชนที่เติบโตเร็วที่สุดนะปัจจุบันมีแล้วกว่า 5,000 ร้านค้าทั่วประเทศ นะ คือเขาจะร่วมมือกันจนตอนนี้เขาร่วมทุนกันนะครับ 15,000 ล้านนะครับ เขาก็จะเขาเรียกว่า เขาจะลงทุนอีกประมาณ 15,000 ล้านเนี่ยนะครับเขาบอกว่า 8,000 ล้านเนี่ยจะให้วงเงินกู้สำหรับบริษัทกลุ่มธุรกิจคาราบาวและบริษัทร่วมทุน 5,000 ล้านจะลงทุนผ่านตราสารการลงทุนที่ให้สิทธิ์การลงทุนในหุ้นของบริษัท ที่เขาร่วมทุนกัน นะครับและ 2,000 ล้านเนี่ยเตรียมทยอยร่วมลงทุนในบริษัทร่วมทุนนะ เขาก็จะมี กิจกรรมของเขาเนี่ยนะครับเขาบอกว่านะเขาจะเป็นศูนย์กลางชุมชนทั่วไทยเป็นจุดขายสินค้าและบริการนะครับ แล้วก็เป้าหมายที่2ก็คือเป็นผู้นำธุรกิจร้านสะดวกซื้อชุมชนในประเทศไทยที่ให้บริการทางการเงินและสินเชื่อครบวงจร นะครับแล้วก็จะพยายามจะมีจำนวนร้านค้าให้ได้ 30,000 ล้านนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงนะ จะเป็นยังไงแต่ว่าอันดับแรกคือในฝ้าของการเป็นร้านขายของเนี่ยก็คือโชห่วยเนี่ย ก็คือจะเป็น สินค้าทั้งหลายนะครับแล้วก็ ในส่วนของภาคการธนาคารเนี่ยเขาก็จะบอกว่าตรงนี้จะเป็นแหล่งเงินทุนสำหรับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและค้าขายต่างๆนะครับเป็นจุดให้บริการธุรกรรมการเงิน นะครับ แต่ว่าการปล่อยกู้นี่ไม่แน่ใจ <laughs> นะเขายังไม่ลงรายละเอียดเจาะลึกนะครับว่าเขาจะปล่อยกู้อะไรยังไงนะอันนี้ต้องรอติดตามนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาจัดตั้งกันเรียบร้อยแล้วนะจัดตั้งกันเรียบร้อยแล้ว ก็ลองดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะ ลองเอาข้อมูลนะฮะในฝั่งของ กสิกร โดยคุณพัชระสมาลาภานะฮะเป็นกรรมการผู้จัดการกสิกรเนี่ยเขาบอกว่า ร้านถูกดีมีมาตรฐานเนี่ยที่ธนาคารมีแผนดำเนินการร่วมกับกลุ่มบริษัทคาราบาวเนี่ยประกอบด้วย3ด้านคือ1ส่งเสริมศักยภาพของร้าน ให้เป็นร้านสะดวกซื้อชุมชนที่มีฐานรากเศรษฐกิจที่สำคัญที่เป็นฐานรากฐานเศรษฐกิจที่สำคัญของไทยนะครับ2คือเป็นแหล่งเงินทุนสำหรับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค้าขายต่างๆโดยธนาคารจะนำข้อมูลการจับจ่ายในชีวิตประจำวันมาใช้ในการพิจารณาสินเชื่อ ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่ไม่มีหลักฐานแสดงรายได้หรือเจ้าของร้านที่ต้องการเงินทุนหมุนเวียนภายในร้าน คือใครที่ไปร้านใครที่ไปซื้อของร้านของเขาบ่อยๆเขาจะอาจจะต้องมีสมาชิกนะแล้วก็ซื้อทีเขาก็ บันทึกข้อมูลไว้ทีว่าคุณมาซื้ออะไรไปบ้างต่อเดือนต่อเดือนอะไรเงี้ยเขาจะเอาข้อมูลตรงนี้ของคุณไปวิเคราะห์ที่จะให้สินเชื่อคุณ อย่างนั้นหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะคือเขาก็แถลงข่าวแต่มันก็ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ3คือบอกว่าเป็นจุดให้บริการธุรกรรมการเงินที่ใช้ในชีวิตประจำวันเช่นบริการถอนเงินจ่ายบิลนะครับรวมทั้งเพิ่มบริการดิจิทัลต่างๆเช่นสแกนจ่ายด้วย QR Code ซึ่งคนในชุมชนส่วนใหญ่เริ่มคุ้นเคยแล้ว นะครับ ก็คือตอนนี้ไปไหนมาไหนไปกินข้าวต่างจังหวัดนะครับ เจ้าของร้านห้อยคอเลย <laughs> ห้อยคอ QR code ยิงเลยนะกินเสร็จ QR code แต่บางร้านก็ไม่รับนะผมไปร้านลาบสมพิษร้านลาบสมพิษนี่เป็นร้านประจำผมมันลาบสมพิษอยู่ที่โคราช อยู่ในเมืองโคราชเนี่ยอันนี้ฮะ วันนั้นเกือบซวยละ <laughs> วันนั้นเนี่ยไม่มีเงินนะเขาก็เขียนป้ายเลยว่าไม่รับโอนเงินรับแต่เงินสดโอ้โหผมเกือบซวยละ บังเอิญวันนั้นไปคนขับรถผมไม่มีตังค์มากกว่าผมอีก <laughs> ผมมีอยู่แค่100 กว่าบาท คนขับรถบอกเดี๋ยวผมออกให้ก่อนครับมือนี้ นะประมาณนั้นเกือบซวยแล้วบางร้านเขายังไม่รับนะ แต่ว่าตอนนี้คือคนไทยคุ้นเคยกับการที่จะใช้จ่ายโดยผ่าน QR code แล้วนะครับนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ชัดเจนว่า มันจะยังไงอะไรยังไงนะ ผมก็ยังไม่เห็นข่าวที่เขาจะบอกว่าเขาจะปล่อยกู้ผ่าน คาราบาวแดงเอ้ยร้านคาราบาวนี่ยังไงไม่แน่ใจเหมือนกันจริงนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคุณพัชระบอกว่าความร่วมมือนี้จะทำให้ธนาคารมีจุดบริการ K-Bank Service เพิ่มขึ้นอีก 30,000 จุด จากเดิมมีจำนวนกว่า 27,000 จุด เพิ่มช่องทางการให้บริการได้ลึกถึงแหล่งชุมชนและครอบคลุมทั่วประเทศนะครับโดยปัจจุบันนะครับธนาคารมีช่องทางให้บริการผ่านจำนวนสาขา 830 สาขา ตู้ ATM และตู้ฝากถอนเงินอัตโนมัติรวม 11,000 ตู้ นะ ทั้งนี้นะครับมูลค่าการลงทุนของธนาคารรวมกว่า 15,000 ล้าน ครอบคลุมการร่วมลงทุนผ่านตราสารการลงทุน ให้สิทธิลงทุนในหุ้นของบริษัท TD ตะวันแดง เตรียมลงนามในสัญญาร่วมจัดตั้งบริษัทร่วมทุน K-Bow นะฮะ K-Bow นะชื่อเขาเพื่อให้บริการสินเชื่อเต็มรูปแบบรวมถึงการสนับสนุนทางการเงินให้กับบริษัทในกลุ่มธุรกิจคาราบาว นะก็ คาราบาว K-Bow เนี่ยนะ โดยเฉพาะ K-Bank เนี่ยก็พยายามยุบสาขาลงนะครับแล้วก็ไปเปิดโชห่วยแทน <laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า นะยุบสาขาลงแล้วเปิดโชห่วยแทนลองติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเอาเป็นว่ามันก็มีอีกหนึ่งข่าวนะครับระหว่าง กสิกรกับคาราบาวแดงนะครับร่วมกันจัดตั้ง K-Bow นะลองไปดูแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ